ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่คิดถึงนะคะ เอ่อ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ไปพักผ่อน แล้วก็แต่ว่ายังคิดถึงทุกคน แล้วก็ เอ่อ จริงๆแล้วพักผ่อนอยู่ แต่ว่าอยากทำคลิปนี้ออกมาคลิปพิเศษนะคะเนาะ ปกติไม่ได้ทำ ไม่ได้ค่อยทำคลิปอะไรแบบนี้ แต่ว่า เอ่อ ออกมาด้วยความตั้งใจแล้วก็เต็มใจนะคะ ก็คลิปนี้อยากจะฝากถึงเป็นกำลังใจให้พี่นิมานะคะ ว่า ทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนรวมทั้งตัว คอนด้าเองเป็นกำลังใจให้พี่นะคะ พี่นิมาไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วก็ รับรู้รับเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะคะ ส่วนในเรื่องอดีตหรือว่าสิ่งที่พี่นิมาเจอมานะคะ เชื่อว่าทุกคนมองออกว่าใครเป็นเป็นยังไง เพราะว่า ส่วนตัวจะไม่ได้มองที่ว่าเรื่องในกลุ่มหรือว่าสิ่งที่พี่คนเขามองว่าพี่เป็นแบบไหนหรือพูดถึงพี่แบบไหนหรือจะออกมาฟาดฟันอะไรยังไงก็ตามแต่ส่วนตัวไม่ no สน no care เพราะว่าเป็นคนที่ ใช้ชีวิตที่เมืองนอกมีมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ ความมั่นใจเกินร้อยแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่เอาคำพูดเหล่านั้นมา มาตัดสินว่าพี่นิมาเป็นคนแบบไหนนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมา พี่นิมาทำดีที่สุด แล้วก็ มองที่จุดประสงค์มากกว่าว่า พี่ได้ก้าวเข้าไปตรงนั้นเพราะอะไรเพื่ออะไรมากกว่านะคะ เพราะว่าส่วนตัวเคยเข้าไปอยู่ในกลุ่มเหมือนกัน แล้วก็ รับรู้ มาเหมือนกันนะคะว่าสิ่งที่พี่นี่มาเจอมันเดาได้ว่าสถานการณ์เป็นแบบไหนนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าเดาก็คือสามารถพูดได้ว่าพี่เจอมาแบบไหนนะคะ แต่อยากจะบอกว่าพี่นิมาทำดีที่สุดแล้วก็ ให้มองตรงที่ว่า คนรักเรามากกว่าคนเกลียดเราแล้วแล้วแล้วเรื่อง ในวงการตรงนี้นะคะที่มาจัดคนเลว เป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่มีใครอยากเห็นใครเด่นดัง ดีกว่าฉลาดกว่าเก่งกว่าเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติส่วนในเรื่องการที่ คนจะออกมาบอกว่านะคะไม่ไม่ได้ระบุว่าใครนะคะเนาะอันนี้พูดโดยภาพรวมว่าสิ่งที่พี่เจออยู่ว่า บุคคลนั้นที่เขาเข้าที่เขาเอ่ยถึงถึงพี่นิมาหรือว่าจะพยายามที่จะ สื่อให้คนมองว่าพี่นิมาเป็นคน แบบไหนไม่ดีหรืออะไรแบบนี้ซึ่งซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องปกติว่าเวลาที่เราอยู่ในกลุ่มนะคะมันจะมีทีมเวิร์กมันจะมีการ ความคิดเห็นมันจะแตกต่างกันแล้วในกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็ในกลุ่มกลุ่มนั้นนะคะขอโทษทีก็จะมี บทบาทต่างกันไป ซึ่งณตอนนั้นเวลาที่เราทำหน้าที่ของแต่ละคน แน่นอนเราไม่ได้มานั่งมองว่าใครเป็นแบบไหน ใครใหญ่กว่าใคร ใครเป็นเจ้านายใคร หรือว่าใครมีอำนาจบาตรใหญ่กว่าใคร แต่เรามองที่ว่าความตั้งใจของเรามากกว่า เพราะว่าส่วนตัวด้าวเคยอยู่ในกลุ่มนะคะ ด้าวจะรู้ว่าบทบาทของแต่ละคนเป็นแบบไหน ซึ่งเป็นเรื่องปกติค่ะ แล้วการเรื่องพูดถึงกันในในทางที่แน่นอนเวลาที่เรารักกัน เวลาที่เราชอบกัน ไม่ว่าจะมิตรภาพเป็นพี่เป็นน้อง เราก็จะพูดแต่เรื่องดีๆของกันและกัน ซึ่งตอนนั้นเราจะยอมรับของ ข้อผิดพลาดข้อดีไม่ดี ต่อให้คุณจะเมาขอให้คุณจะพูดจาอะไรก็ตามแต่ณตอนนั้นน่ะก็คือรักกัน แต่แต่แน่นอนว่าในเมื่อเราไปอยู่จุดๆนั้นแล้วเราทำไม่ถูกใจใครเขา เราทำไม่ถูกใจเขา พอเราออกมา เรารู้ตัวว่าเราอยู่ในจุดที่แย่แล้วเราดึงตัวเราออกมา แค่นั้นเองค่ะ เราก็จะกลายเป็นคนไม่ดีเลย เพราะว่าส่วนตัวเคยเจอมาแล้ว แต่เป็นคนที่ไม่แคร์ใคร ไม่แคร์คนนะคะ เพราะว่าจะแคร์เฉพาะคนที่รักเรา แล้วก็จะเน้นแค่จุดประสงค์ว่า เราทำเพื่ออะไร แน่นอนค่ะ ถึงเราจะพูดให้ตาย คนพวกนั้นเขาไม่เขาไม่เข้าใจว่า ว่าเรามาเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเขาเอาความคิดเขาเป็นที่ตั้ง แล้วก็เขาไม่ได้มาทำเพื่อเหมือนเราไงคะ เขาจะไม่มีวันเข้าใจว่าคนคนหนึ่งทุ่มเทเพื่อสังคมหรือว่า ทุ่มเทให้กับเพื่อนมิตรภาพ ไม่ว่าจะเป็น support เรื่องใดๆก็ตาม ความคิดความอ่านวุฒิภาวะการการนำเสนอหรือว่าการแนะนำการช่วยเหลืออะไรก็ตามแต่คนพวกนั้นเขาจะไม่เข้าใจ เพราะเขาไม่เคยทำเพื่อใครนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่นิมานะคะ